รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดอีซูซุมิวเอ็กซ์เอกสิทธิ์แห่งผู้นำบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจยูนิก้าเมลามีนแวร์ฟลาเวอร์แวร์แวนด้าเมลามีนและเอกตาภูมิใจเสนอรายการเจ้าสัวพาอิ่ม สวัสดีครับท่านผู้ชมมาขอต้อนรับสู่รายการนะครับเจ้าสัวพาอิ่มนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3นะที่นำพาผู้ชมทางบ้านนะครับมารับประทานอาหารนะในสัปดาห์นี้นะครับขอนำเสนอในเมนูของสไตล์ของคนจีนนะครับท่านผู้ชมฮะก็เดี๋ยวมาติดตามชมดูนะฮะว่า ร้านนี้นะชื่อว่าร้านอะไรก่อนจะไปต้องขอบคุณนะสาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับต้องขอบคุณนะถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะแล้วต้องขอบคุณนะบริษัทตีเพชรอิซูซุจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อรถยนต์ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะรุ่นพิเศษนะรุ่น Daylight นะครับเพื่อมาเป็นยานพาหนะในการบันทึกเทปท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาติดตามชมในช่วงแรกช่วงเจ้าสัวอิ่มตาว่าวันนี้จะเป็นร้านไหนถ้าพร้อมแล้วรับชมครับช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
ครับผมท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้นะฮะช่วงเจ้าสัวอิ่มตานะสัปดาห์ที่3นะครับที่จะนำพาผู้ชมทางบ้านนะครับมารับประทานอาหารอร่อยอร่อยนะสัปดาห์นี้มายืนอยู่ที่บนถนนสาทรนะฮะส่วนจะไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมทางรายการและมาสัมภาษณ์นะครับจากเจ้าของร้านนะฮะคนข้างๆผมรวมไปถึงเชฟนะฮะซึ่งอันนี้ก็อยู่กันมาหลายสิบปีอยู่กันมานานมากนะครับผมก่อนที่จะมาติดตามชมนะฮะทางรายการในช่วงของเจ้าสัวอิ่มตานะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กับคนข้างๆก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อภควรินทร์ประวัติชุติพงศ์นะคะ เป็นเจ้าของร้านชื่อสยามไชนิส เรสเทอร์รองท์ค่ะ
ส่วนข้างผมนี่ก็เป็นเชฟแนะนำตัวนิดนึงครับ
ประกาศแก้วใส่หุ่นครับ
ประกาศแก้ว
ใส่หุ่นครับ
ใส่หุ่นแล้ววันนี้จะนำเสนอเมนูอะไร
ก็ปลากระพงต้มบวยครับ
ปลากระพงต้มบวย
ครับผม
นะแล้วต่อไปฮะ
แล้วก็ ราดหน้าปลาแท็กซี่ครับ
ราดหน้า
มะระ
มาเนี่ยครับ
แล้วก็เป็ดปักกิ่งครับ
และอีกหนึ่งเมนูครับผม
ฟองเต้าหู้เจียนครับ
ฟองเต้าหู้เจียน
ไส้กุ้งครับ
ไส้กุ้งด้วย
ครับผม
เราถามคุณหลินก่อนคุณหลินร้านของคุณหลินเนี่ยแน่นอนละชื่อว่า สยามไชนิส เรสเทอร์รองคงต้องจำหน่ายอาหารเกี่ยวกับ
ค่ะ
จีน
เป็นอาหารจีน
แล้วเมนูนอกเหนือจากบนโต๊ะเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง ที่คิดว่าขายดีแล้วก็เป็นที่
มี
ชื่นชอบ
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะหรือว่าปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
ป่า โอ้ เหรอ
ซีอิ๊วของเราเป็นสูตรของทางร้านเราจะเคี่ยวน้ำซีอิ๊วเองค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วนอกเหนือจากปลากระพงนึ่งซีอิ๊วแล้วมีอะไรอีกฮะ
มีปูผัดพริกไทยดำของเราจะคั่วเป็นแห้งๆนะคะไม่เหมือนกับร้านอื่น
ปูผัดพริกไทยดำ เชฟถามนิดนึง คุณยืนใกล้ๆผมก็นะคุณไม่ต้องกลัวผมกัดนะผมไม่กัดคุณหรอกครับผมอย่างมากผมว่าปังตอฟันคุณเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณพูดไม่รู้เรื่องถามนิดนึงฮะปลากระพงใช่ไหมฮะ
ครับผม
นึ่งบวย
ต้มบ๊วย
ปลากระพงต้มบ๊วยหม้อไฟค่ะ
ต้มบวย คุณเลือกยังไงฮะปลาของคุณ
ของเราร้านเราใช้ปลาเป็นเลยครับ
ปลาเป็นว่ายเนี่ยนะอ้าวมันตายแล้วนี่
ว่ายน้ำ อันนี้เพิ่งตีหัวมาครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอส่วนผสมมีอะไรบ้างครับผม
ก็มีบ๊วย
บวยอันนี้บวยแล้วเนี่ยครับ
แล้วก็ขึ้นช่ายครับ
ขึ้นช่าย
แล้วก็มะระ
นุ่น มะระ
แล้วก็ขิง
ขิง
ครับผม
แล้วคุณเอาทั้งตัวเลยเหรอฮะหรือว่าไงฮะ
เล่เอาแต่เนื้อครับ
แล้วทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับนี่ฮะด้วยความที่คล่องแคล่วว่องไวเป็นเชฟมาประมาณกี่ปีนะฮะ20 กว่าปีนะฮะ
แล้วเราก็เปิดโซดา
เปิดโซดามาทำไมฮะผสมอะไรฮะผสม
ที่เราใช้น้ำโซดาเพราะว่าเราต้องใช้ดับคาวแล้วก็ล้างเมือกปลาออกจะได้
เอามาล้างดับคาวครับ
อ๋อ
ปลาจะได้สะอาด
เหรอ
ค่ะใช่
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอท่านผู้ชมฮะที่ดีนะฮะสยามไชนีส เรสเทอร์รองเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยหรือ มาดูนะฮะวิธีการ ใช้ของนะใช้ภาชนะทุกอย่างนะใช้ของแต่คุณภาพเกรด A ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะฮะหรือจะเป็นภาชนะที่ใส่อาหารทำไมฮะคุณลินต้องคำนึงถึงเรื่องภาชนะใส่อาหารเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเราทำอาหารมันต้องสะอาดและถูกหลักอนามัยนะคะ
ครับผม
ภาชนะที่ใช้เนี่ยถ้ามันไม่มีคุณภาพสำหรับที่ใช้กับอาหารเนี่ยมันจะมีสารพิษ
โอ
บาง้ครั้งเราไปนึ่งเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความร้อนมันจะทำให้มีสารพิษออกมาลูกค้าทานแล้ว
ปนเปื้อนในอาหาร
ใช่ทานแล้วก็จะรู้มันจะไม่ดีต่อสุขภาพของลูกค้า
โอ้แล้วของคุณเลือกอะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อ๋อของเราใช้ยี่ห้อซุปเปอร์แวร์
ซุปเปอร์แวร์โอ้แม้กระทั่งนะฮะที่เปิดขวดยังใช้ของซุปเปอร์แวร์เลยเพราะว่าเป็นสแตนเลสจะใช้นานๆไปเนี่ยไม่มีขี้สนิม
ค่ะ ใช่
อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอฮะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวต้องแช่นิดนึงก่อน
โอ้ โหนี่ทุกอย่างล้างด้วยโซดาหมดนะคุณหลิน
ค่ะ
เพราะว่าให้มัน
เพราะว่าใช่จะได้ดับคาวนะคะเพราะว่าปลามันจะมีเมือกเพราะของเราเป็นปลาสดเมือกปลามันจะ
เห็นไหมนะคุณหลินให้ดูหน่อยฮะนี่
ค่ะ เนี่ยมันจะมีเมือกปลา
มีเมือกนะฮะอ๋อ
ค่ะ แล้วก็ดับคาวได้
ดับคาวได้นะแล้วเมนูเนี่ยครับเชฟ
ครับผม
เมนู
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวผัดเต้าซี่อะครับผม
ครับผม
ยังไงบ้างครับส่วนผสมคุณเชฟทำยังไงบ้างฮะ
ก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปคั่วกับน้ำมันให้หอม
ครับ
แล้วก็เอาปลาไปทอดนะครับ
ครับแล้วต้องล้างด้วยโซดาช้างอีกไหม
ล้างค่ะ
ล้างครับล้าง
ล้างยังไงฮะเปิดล้างลากไปอย่างนี้เลยเหรอฮะหรือว่าไงอ่ะ
ครับ
ไม่ล้างก่อนที่จะหมัก
ล้าง
อันนี้ปลาเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปลาละหมักเสร็จแล้ว
อ๋อคุณหมักเสร็จแล้ว
เราแล่แบบเมื่อกี้นี้ล้างแบบนี้แล้วไปหมักอีกที
หมักอะไรบ้างฮะ
หมักกับขิง
ขิงแล้วก็เหล้าเราจะเล่าเรื่องอะไรฮะ
แล้วก็เหล้าครับ
แล้วนี่เป็นเมนูอะไรฮะ
เป็ดปักกิ่งครับ
เป็ดปักกิ่งเขาบอกว่ามีวิธีการแล่ใช่ไหม
ครับผม
สอนดูได้ไหมแล่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะฮะโอเคเชิญเลยครับ
จัดการ
在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜。
ท้ายช่วงของเจ้าสัวอิ่มตานี้จะให้นะครับเชฟประกาศนะครับเป็นคนปรุงอาหารในเมนูของปลากระพงต้มบวยหม้อไฟเอาละฮะท่านผู้ชม
哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือ
ช้าง Music Contest ชิง 300,000 บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ให้ทั้งโลกอิ่มใจกับดีไซน์ อุ่นใจกับความปลอดภัย 45 ปี สีไทยซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ
ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจยูนิก้าเมลามีนแวร์ฟลาเวอร์แวร์แวนด้าเมลามีนและเอกตา ครับผมท่านผู้ชมครับก็พบในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องนะหลังจากที่ท้ายช่วงของเจ้าสัวอิ่มตานะก็ทั้งคู่นะทั้งคุณหลินนะฮะเจ้าของร้านแล้วก็เชฟประกาศนะครับได้ ปรุงให้ดูเลยนะฮะว่าเนี่ยฮะกับปลากระพงนะครับต้มซีอิ๊วหม้อไฟเนี่ยทำอย่างไรนะครับรวมไปถึงการแล่นะครับเป็ดปักกิ่ง ลองได้ยังฮะเชฟ ตอนนี้เชฟประกาศก็ตักให้ผมนะไม่ตักให้คุณลินนะครับแต่คุณก็ตกงานแล้วครับผมนะคุณตักให้แขกคุณไม่ตักให้เจ้าของคุณนะฮะแต่
ค่ะ ตักให้ทานทุกวัน
แซวเขาแล้วนะเพราะว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีท่านผู้ชมนะที่ผมบอกไว้ว่าเนี่ยทางร้านเนี่ยสยามไชนิส เรสเตอร์รองเนี่ยได้คำนึงถึงทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเรื่องของภาชนะที่จะใส่อาหารเพราะว่าเนี่ยต้องร้อนใส่อาหารแล้วร้อนนี่ต้องทนได้ความร้อนเพราะถ้าไม่ทนปุ๊บเนี่ยทนไม่ได้แล้วสีออกมาหลุดมา
ค่ะ ใช่ สารเคลือบ
สารเคลือบหลุดออกมาโอ้โห
ค่ะจะปนเปื้อนในอาหารค่ะ
ใช่ เราภาษาชาวบ้านนะฮะคือว่าใช้ของนะซุปเปอร์แวร์นะครับคุณภาพที่โลกวางใจเพราะว่าเป็นเมลามีนนะครับที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับผมส่วนจานที่วางบนโต๊ะนี่ก็เพื่อเอาสีขาวเพื่อให้ดูสะอาดน่ารับประทาน
เนี่ยค่ะ ใช่
คุณผู้ชม ลิ้นทานนะครับ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเดี๋ยวขอลองปลานะปลากระพง
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
เพราะล้างด้วย นะฮะล้างด้วยโซดาช้าง
โซดา ค่ะ
มีปลากระพง
มีหลายอย่างนะคะที่ใช้โซดาช้างล้าง
อุ้ยโอ้โห เนื้อนิ่มนะ
ค่ะ
หวานด้วย
เนื้อปลากระพงจะนุ่ม
นุ่มแล้วนิ่ม
ถ้าเป็น ค่ะถ้าเป็นปลาเก๋าจะแข็งกว่านี้นิดนึง
ต่อไปเมนูไหนดีฮะคุณเชฟ
ฟองเต้าหู้แล้วกันครับฟองเต้าหู้ยัดไส้กุ้ง
เหรอ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ กุ้งนี้เราก็ใช้โซดาล้างนะคะ
เนอะ
ค่ะจะได้ดับคาวไปด้วย ค่ะ
นี่มันแบบ เนื้อกุ้งมันเยอะมากเลย
ค่ะ
ใส่จำนวนเท่าไหร่ฮะต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยครับ
เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่ากุ้งเราจะประมาณ95%
95%
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนอื่นเป็นอะไรฮะ
เป็นแป้งเป็นเครื่องปรุงเป็นมันหมูช่วยให้มันนุ่มขึ้นได้
โอ
ไม่กระด้าง
้ อันนี้ต่อไปเมนูไหนฮะ
เป็ดปักกิ่งค่ะ
เป็ดปักกิ่งนะฮะต้องยังไงฮะ
ตอนนี้ของเราที่ร้านโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ยังไงเมื่อกี้เห็นป้ายอยู่บอกตามความเรียกร้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็เราเคยลดราคาอยู่พักหนึ่ง
ยังไงฮะ อ้าว
ค่ะแล้วเราก็เลิกลดไปแล้วลูกค้าแกก็ถามหากันอีกหลายคนค่ะ
เหรอ
เราก็เลยกลับมาลดใหม่อีกครั้งหนึ่ง้
โอ เชฟถามนิดนึงตั้งแต่คุณเป็นเชฟมาเนี่ยคุณชอบเมนูไหนที่สุดผมถามนิดนึงเป็นความรู้
ผมทำผมก็ชอบของผมทุกเมนูเลยครับ
เยี่ยมเลยคุณหญิง
ขอบคุณค่ะ
เชฟ ทำไมมันถึงกรอบแล้วนุ่ม เพราะอะไร
เราเอาไปอบแล้วก็ค่อยๆราด ค่อยๆราดจนให้มันกรอบ
เหรอ อันนี้เมนูอะไรฮะ
ก๋วยเตี๋ยวปลาท็อฟฟี่มะระครับ
อ๋อมะระนะ
ค่ะ
ขอลองทานเลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านใช่ค่ะ
ขึ้นชื่อของในร้านอีก คุณหลินฮะร้านคุณหลินนี่อยู่แถวไหนฮะของ สาทรฮะ
อยู่ใน ซอยศึกษาวิทยาค่ะสาทร12ค่ะ อยู่สาทรเหนือ ค่ะ
ผมชอบมะระ กรอบดีแล้วก็เนื้อปลานี่คือไม่มีกลิ่นคาวอย่างที่คุณว่า
ค่ะ
แล้วก็เนื้อมันนุ่มก็ท่านผู้ชมฮะก็ขอนะบอกเลยว่าที่นี่อาหารเนี่ย คุณภาพเนี่ยโอเคแน่นอนครับแก้วราคาก็
ค่ะ
เยี่ยมยอดราคาไม่ถูกราคาไม่แพง
ค่ะ
อย่างจานเท่าไหร่จานนี้
140 บาท
140 บาทอันนี้739โปรโมชั่น
ใช่
ส่วนเมนูนี่ครับเมนูเด็ด
550
โอ้ถูกมากแล้วจานข้างหน้าครับ
อันนั้น280
280 บาทนะถือว่าไม่แพงนะฮะอ้าวถ้าเกิดใครดูรายการเนี่ยมาทานเนี่ยคิดลดเปอร์เซ็นต์ให้มีโปรโมชั่นไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ ก็ลด10%นะคะ
10% นะฮะลดมากหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
เดี๋ยววัดมาเองป่ะคะ
อ๋อเหรอขอเจ้าสัวมาเองลดเยอะนะฮะท่านผู้ชมลองแวะเวียนมานะที่นี่แล้วบอกว่ามาแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ
กับคุณภาพกับราคาที่ท่านจ่ายเงินจ่ายไปนะครับแล้วก็เจ้าของร้านก็ยิ้มแย้มต้อนรับรวมไปถึงเชฟก็เงียบๆแต่ตั้งใจทำอาหารทำให้อร่อยสะอาดด้วยนะฮะวันนี้ครับขอบคุณคุณหลินมากครับขอบคุณหลินนะขอบคุณนะครับขอบคุณเชฟมากครับ
รับรองได้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้การค้าการขายนะครับรุ่งเรืองนะครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
โชคดีตลอดนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขออย่าเจ็บอย่าจน เซ็งลี่เฮงนง
ค่ะ
นะครับเรารายการเราไปไหนเราอวยพรทุกครั้งขอให้รวยรวยรวยไม่หยุด
ค่ะ
นะครับเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะต้องพักสักครู่นะพบในช่วงของเจ้าสัวอิ่มกายนะตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที
ชีวิตจะเป็นแบบ
คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือ
ช้าง Music Contest ชิง 300,000 บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ให้ทั้งโลกอิ่มใจกับดีไซน์ อุ่นใจกับความปลอดภัย 45 ปี สีไทยซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ
ช่วงเจ้าสัวอิ่มกายสนับสนุนโดย
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
อีซูซุ MU-X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ อ้าวท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ช่วงเจ้าสัวอิ่มกายนะสัปดาห์นี้ก็จะพาไปท่องเที่ยวนะฮะจะพาไปท่องเที่ยวนะฮะจังหวัดโคราชนะครับหรือจังหวัดนครราชสีมานะสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมมายืนข้างๆนี้ฮะอันนี้ก็เป็นไม้นะครับผมเป็นไม้มะค่านะครับที่แกะสลักมาเป็นรูปของเทพประจักษ์ตักมอนะก็คือในช่วงในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนำเสนอเรื่องของไม้กลายเป็นหินมาก็เกี่ยวพันกันนิดนึงนะฮะสัปดาห์นี้จะนำเสนอในเรื่องของ ฟอสซิลของช้างนะครับที่มีอายุอานามมาโอ้โหเป็นร้อยปีเป็นพันปีเลยนานมากแล้วไปเห็นงาช้างขนาดนี้ใหญ่มากซึ่งนักท่องเที่ยวนะไปเที่ยวแล้วทำหล่นแตกเสียหายก็เตือนไว้นะครับไปเที่ยวแล้วเนี่ยอย่าดูได้แต่ตามืออย่าต้องของจะเสียเอาท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปติดตามชมดูว่างาช้างนะในอดีตนะครับจะใหญ่เพียงใดแล้วก็ดูช้างอุ้ยสูงตั้ง3 เมตรเนี่ยไปดูเลยครับ ก็สัปดาห์นี้มาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ช้าง
ช้างดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์ข้างในมีอะไรบ้างอาจารย์
ครับ ข้างในก็เป็นอุโมงค์นำไปสู่พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์นะฮะ
เหรอ
หมายความว่าเมื่อนักท่องเที่ยวมาที่โคราช
ครับ
ก็มาเจอสิ่งที่เก่าๆอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าสู่ไปจนถึง ระยะอายุ 16 ล้านปี ซึ่งเป็นยุคของช้างเนี่ยนะครับ
เหรอ
ครับ
16 ล้านปีเลยเหรอ
ครับช้างดึกดำบรรพ์ที่โคราชเนี่ยมีอายุตั้งแต่ 16 ล้านปีมันจะทั้งถึงเมื่อหมื่นปีที่แล้วนะ
เหรอ
ครับ
โอ้อ้าวแล้วเขาอาจารย์พาไปอยู่ฮะ
ครับ น่าสนใจนะ
เชิญตามมาเลยตามมาครับครับผมอาจารย์ยังไงครับผม
ครับเมื่อ นักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงโคราชนะครับผ่านท้องที่อำเภอสูงเนินนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าแวะไปที่ภาพถ้ำภาพเขียนสีเขาจันงามเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของภาพเขียนสีอย่างที่ปรากฏ
อื
ครับก็ปรากฏอยู่บน
ม
เพิงผาที่เป็นหินทรายนะครับคนสมัยโบราณเขียนภาพอย่างนี้เอาไว้นะฮะคือให้เห็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับว่าเก็บของป่าล่าสัตว์มีธนูมีหมานำหมาเชิงจะบอกเพศด้วยนะคนก็นุ่งน้อยห่มน้อยวิ่งไล่กันตามบนเขาเชิงเขาใหญ่เที่ยง
อืม ครับผม อ๋อเหรอ นี่แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็จำลองจากของจริง
จำลองมาจากของจริง
จำลองของจริงมานะครับ
คนมีเสื้อผ้าใส่
อ๋อ
ครับนุ่งน้อยห่มน้อย
น้อยน้อย
ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะให้เห็นว่าชีวิตของช้างดึกดำบรรพ์ของโคราชเนี่ยนะครับที่มีถึง9สกุลนะเขาอยู่กันอย่างไรนะครับ
อืม อืม โอ้เหรอ
ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยก็ได้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
บริเวณราวป่าใกล้แหล่งน้ำมีช้างสีงากอมโฟทีเรียม ช้างงาสิงโปรตานันคัส และแรดบราคิโปทีเรียมกำลังหากินอยู่ตรงริมน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของช้างงาเจาะโปรเดโนทีเรียมก็กำลังหักร้างถางป่าและฉีกเปลือกไม้ด้วยงาคู่ล่างและงวง
ท่านผู้ชมฮะก็เมื่อไปชมทั้งวิถีทัศน์มาเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เดินมาที่ห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องที่เก็บฟอสซิลจริงๆเลยข้างหลังนี่คือฟอสซิลช้าง
อันนี้คือช้างโครงกระดูกช้างปัจจุบัน
ปัจจุบัน อ๋อปัจจุบัน
แต่ตัวนี้เป็นช้างที่ใหญ่นะครับพอๆกับช้างแอฟริกา ช้างไทยโดยทั่วไปมันจะเล็กกว่านี้นะ
ครับ
ช้างตัวนี้เขาเรียกพลายยีราฟตอนที่มีชีวิตนะมันสูง3 เมตรนะฮะอย่างพลายทองใบที่แสดงหนัง
ประมาณ 3 เมตร
พลายทองใบที่แสดงหนังพระนเรศวรที่ว่าใหญ่นะฮะ 2.8 เมตรนะฮะเล็กกว่าตัวนี้นะครับเราเห็นว่าตัวนี้ใหญ่เราก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้คนเขาดูนะครับว่าโอเคช้างไทยนี่ก็ใหญ่ยิ่งก็มีนะครับ
ครับผมแล้วไปดูฟอสซิลของช้างในปัจจุบันในอดีตดีกว่าดึกดำบรรพ์
อ๋อครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นของพม่านะแต่ว่าของพม่าของไทยก็ไม่เหมือนก็ไม่ต่างกันนะเพราะว่ามันเมื่อก่อนมันไม่ได้แยกประเทศ
ไม่ต่างกัน
นะครับนี่พวกนี้ก็กลายเป็นหินหมดแล้วนะฮะนี่ฟันช้างนะฮะ
หินหมดแล้วนะ ฟันช้างเหรอ
ครับนี่เป็นพวกฟันช้าง นะครับพวกนี้สึกนะครับ
อืม
นะฮะช้างมีพันธุ์ไหนบ้างอ่ะอย่างเช่นอันโน้นช้างสีงาสเตโกโลโพดอนใช่ไหมครับ
อืม
ที่โคราชสีงาตัวไหน
สีงาฮะ
นั่นอยู่เรียกกอมโฟทีเรียมนะฮะ
ครับผม
คนละพันธุ์กับแบบนี้นะ
ครับ
เตโกโล
ครับอันนี้สเตโกโลโพดอนกอมโฟทีเรียมมันเก่ากว่านี้นะครับ
อืม
นี่ครับฟันกรามที่สุดท้ายจะไม่เกิน6 แสน 1 2 3 4 5 6นะฮะมีสี่งาแต่ถ้าหลายล้านปีต่อมามันเปลี่ยนมานะ
ครับ ครับ
เปลี่ยนมา
นี่ฟันมันเหรอฮะ
ใช่ใช่ฮะใช่นี่ขากรรไกรฮะเห็นไหมนี่ขากรรไกรล่างขวา
จับได้ไหมฮะ
ได้นะ หนักหนักเหมือนก้อนหินเลย
โอ้โหหนักหนักหนัก
ก็มันกลายเป็นหินไปแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือช้างมันอันนี้ ที่พบที่โคราชนะครับ
ครับ
นี่ฮะอันนี้ฟันช้างปัจจุบันเป็นแบบนี้นะ
อืม
แต่นี่ที่เป็นฟอสซิล
ฟอสซิลคือนี้
อันนี้สกุลเอลิฟานนี่ก็ฟอสซิลเอลิฟานนะฮะ
อืม
ฟอสซิลและอันนี้ก็สเตโกดอนก็เหมือนของพม่า
โอ
เห็นไหมฮะว่ามีแบบนะฮะ
้ นี่คืออะไรครับ
งาช้างเหรอ
งาช้าง ดูไหม
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ
โอ้นี่จานเก็บโอ้โห
ครับ
นี่ของจริงเลยเหรอ
ครับ อันนี้ที่คนนักท่องเที่ยวยกแล้วมันตกแตกนะฮะก็
ว้าว
เป็นแบบนี้ฮะ
เหรอ
มันข้างในก็ไม่ได้มีอะไร
ทำไม
เอาแล้วทำไมให้นักเที่ยวยกแตกอ่ะ
ก็นั่นนะฮะนั่นวางอยู่แบบนั้นนะฮะแล้วก็ยกแล้วมันก็ เลื่อนไปกระแทก
มือบอลนะ แล้วทำยังไงอ่ะทำยังไงฮะ
ก็ให้ดูว่าข้างในมันก็ที่ก็
ไม่แล้วตั้งแต่ก็ทำไงครับ
เอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่เอาอะไรครอบมันไว้อ่ะ
ตอนนั้นมันไม่ได้ล็อกเหล็กนะไม่ได้ล็อกเหล็ก
ครอบเหมือนอันนู้นเนี่ย โอ้ยเสียดายมากเลย
ได้นะ
ครับครับ
ท่านผู้ชมลองดูฮะนี่ฮะมาเที่ยวนะครับก็เจอพวกนี้ก็อย่าไปจับอย่าไปต้องนี่ผมจับให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยเกิดจากน้ำมือของมนุษย์น้ำมือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วมายกนู่นนี่ยกนั่นนะฮะ
นั่นนะ ท่อนนั้นครับ
โอ้ท่อนนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยเขาจะมีทางพิพิธภัณฑ์จะวางเอาไว้นะฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยมาดู ยกลองดูหนักไม่หนัก
แล้วก็เลื่อนไป
เลื่อนไปมันหล่นมาแตก แม่เป็นน่าเสียดายมากท่านผู้ชมลองดูนี่ฮะนี่เขาบอกห้ามจับฟอสซิลแต่นี่เราขออนุญาตนะเป็นกรณีพิเศษ
แต่นี่อยู่
ครับท่านผู้ชมฮะเป็นไงบ้างช่วงเจ้าสัวอิ่มกายฮะก็นำพาผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปเที่ยวที่จังหวัด โคราชนะครับ ไปดูพิพิธภัณฑ์นะที่เกี่ยวกับช้างนะครับอายุความเป็นมาของช้างท่านผู้ชมคงทราบนะว่าช้างมีกี่สายพันธุ์แล้วก็ฟันของช้างกรามของช้างนะรวมไปถึงงาของช้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมมาเตือนไว้นะฮะเห็นแล้วนะไปเที่ยวก็อย่าไปจับอย่าไปต้องนะหล่นมาของจะเสียหายนะครับ ไม่ดีนะครับ เก็บไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูนะครับเอาท่านผู้ชมฮะก็สัปดาห์นี้นะก่อนจะจากลากันทุกเทปนะครับ เมื่อไปเที่ยวแล้วนะครับ ก็ดูแต่ตามือเดียวต้องนะครับ อีกทั้งนะเมื่อรับทานอาหารเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เพื่อความสมบูรณ์แล้วก็ความพร้อมของร่างกายนะครับ อีกทั้งเป็นการลดน้ำหนักลดพุงด้วยครับท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมาสำหรับวันนี้นะผมแล้วก็ทีมงานนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ